กดหรือยัง
กดแล้วกดแล้ว เออ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Saoma ค่ะ พี่น้องมื้อนี้พี่เมย์มี challenge นะคะ พี่เมย์จะไปหากางเกงยีนค่ะ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์มาใส่ จริง ๆ แล้วพี่เมย์ตามห้างเกงยีนจากตลาดปัฐวิกรณ์นะพี่น้องประมาณได้ปีหนึ่งแล้วนะ ได้มาโตหนึ่งแต่ว่ามันคับพี่น้องค่ะมันใส่บ่ได้แล้ว ก็เลยว่าอีไปหากางเกงยีนมาใส่จักหน่อยค่ะ พี่น้องเพราะว่ากางเกงยีนเนี่ยเป็นอะไรที่แต่งตัวง่ายมากๆเลยนะคะ แต่งตัวสุดใดมันก็เข้าทีเข้าทางมันงามนะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าพี่เมย์จะได้ไหมภาวนา ให้พี่เมย์ได้เด้อแต่พี่เมย์อีบคาดหวังค่ะ ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่เสียใจนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์เลยค่ะ ตอนนี้พี่เมย์ก็มานั่งอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์แล้วนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าพี่เมย์อยู่โซนด้านล่างนะคะ เพื่อจะมาหาปฏิบัติการนะคะในการหากางเกงยีนนะคะ พี่น้อง แต่เหมือนจะเป็นแบบวันนี้เป็นวันที่โชคดีของพี่เมย์เลยอะรู้สึกแบบรู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ย อ๋อฉันว่าฉันต้องได้กางเกงยีนแน่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าพี่เมย์ได้กางเกงยีนแท้บอสาธุขอให้เป็นวัน lucky day ของพี่เมย์นะคะ อันนี้เป็นกล่องกล่องกางเกงยีนสามตัวร้อยสามตัวร้อยก็ตกตัวละสามสิบบาทอุ้ยน่ารักเนาะน่าสนอะอันนี้เป็นกางเกงยีนห้าสิบบาทนะคะพี่น้องแต่ว่าพี่เมย์เจอตัวหนึ่งแล้วที่น่ารักมากเลย คือตัวเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเราจะใส่ได้ไหมนะคะ แต่ว่ามันตัวละห้าสิบบาทมันน่าลองไงยังห้าสิบบาทอะตัวนี้ตัวนี้สวย เนี่ยตัวนี้สวย detail สวยมากเลย เป็นกางเกงยีนแบบผ้าหนา สวย เนื้อผ้าดีมาก แต่เราไม่รู้ว่าเอวมันพอไดแล้วก็เป็นของอะไรอ่ะเนี่ย เป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอถามเขาก่อนเด้อพี่น้อง Lee Cooper ค่ะแปดสิบบาท ตัวเนี้ยแบรนด์เนมหมดเลย แต่ว่าพี่เมย์ก็อยากลองแต่เพิ่นบ่ให้ลองอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันอีใส่บ่ได้นะ เอวยี่ห้าเหรอ สวยมากแปดสิบบาทนะ สภาพยังใหม่อยู่เลยค่ะทุกคน เนี่ยพี่น้องเนี่ย Lee Cooper สภาพมันก็โอเคอะ เดิมๆเลยนะ แต่หน้าป้าตรงนี้ พี่น้องเราดูตัวนี้นะ ดูตัวเนี้ย เอวสามสี่ อย่างจ้าบ ผ้าดีมากอะทุกคน ทำไมฉันใส่ไม่ได้อ่ะ ฉันเสียดายจังเลยอ่ะ ตัวเนี้ยแปดสิบบาท ขาแบบ ขามันใหญ่ไปทุกคน คือกำลังห้ายีนใส่อยู่ไง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ดีนะ เป็นเอวสูง อาจจะดู เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ภารกิจพี่เมย์สำเร็จแล้วค่ะ วันนี้ที่พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์จะมาหากางเกงยีนใส่นะคะ ได้ไปแล้วค่ะทุกคน มันเกิดมาเพื่อพี่เมย์ ดูดีแล้ว detail ของเขาอะยังดีเลย นี่จะบอกเลยว่าทำไมบอกว่า detail ดี เพราะเขามีตรงนี้ด้วย เก๋มากค่ะ เป็นไซส์พี่เมย์เลย ใส่มาแบบดีมาก นี่ตัวละหกสิบบาทค่ะ ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการด้านหลังนะคะ ทุกคนแล้วดูดิ นี่ โอ้ my god เขาเกิดมาเพื่อรอพี่เมย์ค่ะ ดู แล้วป้ายอะไรแบบ อันนี้เป็นป้ายเหล็กนะทุกคน เนี่ย ป้ายเหล็กพี่เมย์บ่รู้ว่าราคาเท่าใด ตัวเนี้ยบ่รู้จริงๆ แล้วก็บ่รู้ด้วยว่ายี่ห้ออะไร Armani Armani จีน โอ้ my god โอ้ my god Armani จีน โอ้ my god ของ Armani จีน โอ้ my god ฉันได้ Armani เหรอเนี่ย ขนลุกขนว่าแล้วทำไมแบบดูดิ Armani นะคะทุกคนคะ ฉันได้แบรนด์เนม ในราคาตัวละหกสิบบาท Armani ตอนแรกก็คิดว่าบอแมนพี่น้องก็คือแบบส่งมันสวยดีเนาะ ก็เลยมาห้าดู โอ้ my god Armani จีนค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ โอ้ ประสบความสำเร็จนะคะ นี่ดูเลยนะคะ Made in Italy ค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ไก่กานะ Oh my god this is my my lucky today โอ้ยก่อนมาเอามานี่ นี่เขาอีกเขียนป้ายไว้นำนะคะ ดูสิทุกคน Oh my god ขออีกที หกสิบบาท กับกางเกง Armani ก็วายุมันคือดีไซน์มันคือดีขนาดนี้ดูดิ Oh my god นี่นี่ดิ Oh my god ฉันรักร้านนี้นี่ทุกคนดู คือป้ายดีมากเลยแบบดูดิ ตอนแรกพี่เมย์อะคือไปเบิงอีกไมตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้มันดีไซน์ดีจัง แล้วก็เป็นไซส์ที่พี่เมย์ตามหานำตอนแรกอะดูตัวนี้ทุกคน เนี่ยดูตัวนี้เออเนี่ยตัวเนี้ยพี่น้อง ยังคิดอยู่ว่าพี่เมย์บอกแล้วว่าของมันอีเป็นของเฮาอ่ะมันก็อีเป็นของเฮานะพี่น้องโอ้ thank you ค่ะหกสิบบาทอามานี่ของฉัน วันนี้แปลว่ามาตลาดปัฐวิกรณ์ประสบความสำเร็จมากๆเลย ฉันได้อามานี่ด้วยฉันฉันตก ฉันตกใจอ่ะ โอ้ หกสิบบาท โอ้ my god เลิศ เยอะ เขาเปิดเพลงเพราะอะทุกคน โอ้อารมณ์ดีค่ะ ประสบความสำเร็จในการมาครั้งนี้นะคะ ได้อามานี่ค่ะ โอ้ my god I'm lucky day ค่ะ and lucky girl ค่ะ ดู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  กระเป๋าใบนี้อะไรอ่ะ Longchamp ค่ะ กระเป๋า Longchamp นะคะทุกคนค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากี่บาทค่ะ ฉันไม่ได้ดูอะไรเลย ฉันดูตรงนี้อย่างเดียวค่ะ นี่ Longchamp ค่ะ แม่นนะทุกคน Longchamp ค่ะ นี่ Longchamp ค่ะ แต่ต้องถามเพิ่นก่อนว่ากี่บาทพี่น้อง โอ๊ย ได้แต่ของดีเลยวันนี้ตลาดปัฐวิกรณ์โซนด้านหลังนะทุกคน Longchamp โอ้ จึงแม่โอ้ฉันอารมณ์ดีค่ะ ประสบความสำเร็จ โอ้ my god ตั้งหลักก่อนพี่น้อง ตั้งหลักก่อน เก็บ เก็บกางเกงก่อน เก็บกางเกงตัวนี้ก่อน โอเคค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ มานั่งกินแคนตาลูปค่ะ โอ้ดีใจพี่น้องประสบความสำเร็จในการหากางเกงยีนมาปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้สมใจด้วยคือได้แบรนด์เนมนะคะอามานี่นะคะ พี่น้องไป search หาเอาเองเด้อว่าอามานี่จีนนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ เป็นป้ายเหล็กค่ะทุกคนสภาพเดิมๆค่ะ ทุกคนค่ะ Make in Italy ค่ะ ของมันจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ เอามานี่ โสอีกไหมก่อนเอามานี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องป้องไผ่ค่ะมื้อนี้ก็คือพี่เมย์ภูมิใจและดีใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ พี่น้อง เอาละพี่เมย์ก็ยำลาผ่าจากพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก่อนใดเนาะพี่เมย์ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องถ้าพี่เมย์ทำคลิปผิดพลาดประการใด พี่เมย์ก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างแหงเด้อพี่เมย์ขอให้พี่น้องปองป่ายอยู่ดีมีแหงสุขผู้สุขคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เมย์เด้อบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ I love you all guys bye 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 bye.